คนตอนนี้เหมือนออมอะได้ยินเสียง คนนะ เดินคุยกันไปมาเนี่ย แต่ว่า ได้ยินแค่เสียง แต่ว่าไม่เห็นเป็นรูป บุคคลนะ ได้ยินมาจากฝั่งทางด้านนู้นนะคะทุกคน เฮ้ย คน สวัสดีค่ะ คนคุณลุงนะ เฮ้ย พี่แป๊บนึงนะทำไมไม่เข้ากล้องอะ สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพี่ FC คุณลุงคุณป้าที่น่ารักกันทุกคนทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เดินทางสไตล์แอมและช่องเดินป่าคาเฟ่นะคะทุกคน วันนี้ ออมก็ มาถ่ายคลิปเหมือนเดิมเช่นเคย ก็ อยากจะ มาบอกพี่ FC ว่า <laughs> ไม่มีอะไร มาเดินป่า <laughs> เหมือนเดิมนะทุกคนไป เดี๋ยวออมเนี่ยจะ ออกเดินทางเพื่อที่จะ ไปดูป่าที่ ช่วงฤดูฝนเนี่ย ป่าที่นี่เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะทุกคนแล้วก็ น่าเดินมากน้อยแค่ไหน นี่ เราเริ่มออกเดินทางกันเลยเนาะเดี๋ยวจะเป็นการเสียเวลานะคะทุกคน จะ ทำคลิปให้มันกระชับกระทัดรัดให้ทุกคนเข้าใจเนื้อหามากที่สุด นะ แล้วก็ ถ้า มีเหตุ จำเป็นที่ต้องถ่ายพี่ FC ดูจะตัด จุดที่มันไม่สำคัญออกเนาะทุกคนก็จะได้เห็น คลิปไปพร้อมๆกัน ที่ไม่ได้ถ่ายด้านหน้าเนี่ยเพราะว่า ออมเนี่ย เดินมาจาก ด้านบนนะเพราะว่า มีหน่อไม้ด้วย คือ ออมเดินป่าตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วแล้วทีนี้ก็ ไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะมา เดินป่าเฉยๆมันไม่มีอะไรก็เลยไม่ได้ถ่ายนะทุกคน ไม่มีเหตุการณ์อะไรที่น่ากลัว ไม่แล้วก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้น่าตื่นเต้นเนาะไม่ได้ เจออะไรด้วย ก็คือถ้าเจอแบบ อาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่เจอเนี่ยเป็นเพราะว่าเรามีบุญก็ได้เนาะ สิ่งดีๆ คุ้มครองเราอยู่ ไปเดี๋ยวจะถ่ายเป็นกล้องหน้ากันแล้วกันเนาะที่จะได้เห็นกัน ก็อาจจะมีคนปกปักคุ้มครองเราอยู่เนาะเราก็เลยไม่เจออะไรวันนี้เราก็เลยไม่ได้ลงคลิป ก็เลย ก็ไม่เชิงว่าเสียเวลาแต่มันไม่ได้เสียเวลาหรอกทุกคน อ๋อไม่เคย เดินป่าไม่มีเสียเวลานะ มีแค่เรา ตั้งใจมาเดินนะ ก็แค่ไม่มีคลิปให้ที่ทุกคนดูเพราะมันไม่มีอะไรเนาะก็ไม่อยากให้ทุกคนเข้ามาชมแล้วแบบมันไม่มีอะไรอะเนาะ อาจจะเป็นคลิปที่แบบไร้สาระก็ได้เนาะก็เลยไม่เอามาลงดีกว่า เอาไว้แบบไปเจออะไรดีกว่าค่อย ลงให้ทุกคนเห็นเนาะไป เดี๋ยวเราจะออกเดินทางไป พร้อมๆกัน ไปดูน้ำตกช่วงนี้ ฝนตกนะน้ำตกก็น่าจะแบบ น้ำใสไหลเย็นนะ เสียงใครอะ เสียงผู้ชายเลยนะพี่ ไม่รู้ว่าเป็นเสียงใคร จุดเนี้ยเหมือนออมเนี่ยเคยมาเจอ กับเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่อ้างตัวว่าเป็นลูกชายของ ดวงฤดีนะ ก็ยังไม่รู้สาเหตุนะ อาจจะเป็นน้องนินก็ได้แต่ ออมไปดูหน้าแล้วว่ามันไม่ใช่อ่ะคนละคนกันอ่ะก็ ไม่รู้ว่าอะไร ยังไงอาจจะเข้าใจผิดเนาะ อาจจะดวงฤดีคนละคนกันมากกว่า โอเคเดี๋ยว เดินมานี่สักพักแล้วเดี๋ยวจะขออนุญาตนั่งล้างเท้าก่อนทุกคน รู้สึกว่า น้ำใสมากเลยนะที่เนี่ย น้ำใส ชอบมากเนี่ยวันนั้นมาเจอนั่งตรงนี้แหละ ไม่รู้เจอหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ก็เดี๋ยวนั่งลอง สักพักหนึ่ง เจอก็มีของมาฝากติดไม้ติดมือนิดหน่อยนะทุกคนขนม เอามาติดไว้กินนะ ให้ทุกคนนั่งฟัง เสียงน้ำไหล เสียงนกร้อง ไม่รู้ว่าเสียงตัวอะไรร้อง จริงๆแล้วออมเนี่ยออกมาตั้งแต่เช้าแล้วนะ แต่ออมเนี่ยเปิดคลิปไว้แล้วมันเดินป่าแล้วมันไม่เจออะไรอ่ะออมก็เลยไม่ได้เอามาลงนะ ตอนนี้ก็จะสายแล้ว มันสายแล้วแหละ ออมก็เลยว่าจะเดินลงกลับมา ที่เดิมนะ ลงจุดที่มาเจอ เด็กน้อยคนหนึ่ง ที่อ้างตัวเป็นลูกชายของดวงฤดีเนี่ยจะมารอเขาที่นี่เลย ถ้าวันนี้เราไม่เจอเขาก็ กลับ ละ หลายคนก็บอกว่าตรงนี้เป็นทางเข้าออกเมือง ลับแล ก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า แต่ครั้งแรกที่ออมเจอท่านผู้นำเนี่ยคิดรู้ไหมว่าออมเจอตรงเนี้ยผู้นำแต่ไม่ใช่อดีตนะ ผู้นำคนเก่าอะที่ตอนนี้เป็นบ้าไปแล้วอะทุกคน ก็ออมต้องขอบคุณพี่ FC สำหรับ คลิปก่อนหน้านี้ที่ออมลงไปเนาะคลิปที่ไล่อะเนาะ มีพี่ FC หลายคนชื่นชอบแล้วก็ชื่นชมมันเข้ามา ก็ไว้มีโอกาสพี่ FC ติดต่อมาได้เลยนะ คนไหนที่อยากมาเที่ยวนะ แบบพอดีแบบแวะหรือว่าผ่านมาก็ แวะเข้ามาทักทายกันได้เลยนะคะ ก็ยินดีต้อนรับถ้าออมอยู่บ้านนะทุกคนถ้าออมไม่ได้อยู่บ้านก็ต้องกราบขออภัยด้วย เห็น VFC แบบอยากมาเที่ยวกันก็แวะเข้ามาได้เผื่อแบบไปน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นมาน้ำตกเอราวัณกาญจนบุรีอย่างเงี้ยเนาะ หรือว่ามาเที่ยวสะพานข้ามแม่น้ำแควเนี่ยก็แวะเข้าไปที่บ้านออมได้นะก็เลยไปอีก ไม่กี่กิโลหรอกก็ไกลอยู่ <laughs> ถ้าไปน้ำตกเอราวัณก็ใกล้ถึงบ้านออม เสียงอะไรไม่รู้ทุกคน ไม่รู้พี่ FC ได้ยินไหมถ้าทุกคนไปน้ำตกเอราวัณนะก็น้ำตกเอราวัณกาญจนบุรีนะ ก็ขึ้นไปอีกหน่อยก็ใกล้ถึงบ้านอ๋อมแล้วทุกคน เฮ้ย รู้สึกผ่อนคลายอ่ะ เดี๋ยวต้องปิดกล้องไว้ นั่งรอน้อง กันดูน้ำสิ สวยมาก น้ำเย็น คนดูหินก้อนนี้แป๊บหนึ่งดูหินก้อนนี้สิ มันไม่ยอมหลุดยอมร่วงนะทุกคน อันนี้มันเกิดจากสาเหตุอะไรอ่ะ มันเป็น หินเชื่อมกันกับหินก้อนใหญ่หรืออะไรยังไงอ่ะ ขอคนที่มีความรู้บอกออมเลยนะ มีหินมันกำลังเกาะตัวที่จะติดกัน ก็ไม่อยากจะเข้าไปทำร้ายธรรมชาตินะแต่ว่า ขอเขี่ยดูหน่อยแล้วกัน เฮ้ยทุกคนเหนียวมาก ดึง หรือว่ามันกำลังก่อตัว ไม่รู้อะไรเกาะ หอยทากเหรอ ไม่ใช่หิน หินนี่แหละ อันนี้ก็หิน แต่แน่นปึกเลยทุกคนดูโยกอยู่นะถ้าเอาออกก็เอาออกได้แต่เรา แค่สัมผัสเฉยๆเนาะไม่ได้เอามันออก ปล่อยให้มันอยู่เป็นธรรมชาติไป ก็ออมคิดว่านะ 70% ของ FC ที่ชมคลิปแบบแนวเนี้ยแนวนี้ที่เดินป่า ดูคลิปของคนอื่นๆอ่ะยูทูบเบอร์ท่านอื่นอ่ะออมคิดว่าน่าจะเป็น FC ที่ชื่นชอบใน ธรรมชาตินะ 70% นะส่วนอีก 30% เนี่ยน่าจะชื่นชอบในเรื่องของ ลี้ลับสิ่งลี้ลับเนาะ หรือว่า 70% สิ่งลี้ลับ 30% ธรรมชาติก็ไม่รู้นะ แต่ออมเชื่อว่าต้องมีหลายคนที่ชื่นชอบธรรมชาติแบบนี้แน่นอนนะเพราะมี FC ของออมเนี่ยทักมาเป็นส่วนการส่วนตัวเลยนะ แบบ ชื่นชอบแบบเนี้ย โอเคทุกคนเดี๋ยวจะขออนุญาตปิดกล้องเอาไว้ เผื่อเจออะไรหรือเจอใครนะ จะได้ถ่าย เก็บ ประหยัดพลังงานแบตเตอรี่ไว้เนาะ เดี๋ยวจะถ้าไม่เจอก็จะปิดคลิปนี้ไปแล้วก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วก็จะอาจจะไม่ได้ลงคลิปนี้เนาะมันไม่มีอะไรมันมีแค่ธรรมชาติสวยๆโอเค คนตอนนี้เหมือนออกมาได้ยินเสียง คนนะเดินคุยกันไปมาเนี่ยแต่ว่า ได้ยินแค่เสียงแต่ว่าไม่ เห็นเป็นรูป บุคคลนะ ได้ยินมาจากฝั่งทางด้านนู้นนะคะทุกคน เฮ้ย ทุกคน สวัสดีค่ะ คนคุณลุงนะเฮ้ยพี่แป๊บนึงนะทำไมไม่เข้ากล้องอ่ะ สวัสดีค่ะท่าน ลุงนะคะ อ๋อหนูมานั่ง หนูมาไอ้นี่ค่ะหนูมาเดินป่าค่ะหนูมานั่งแวะนั่งพักที่นี่ค่ะคุณลุงแล้วทำไมหนูคุณลุงเป็นคนไหมคะทำไมคุณลุง พอดีภาพคุณลุงไม่เข้ากล้องหนูอะค่ะ อะไรนะคะ
เมืองลับแล
คุณลุงอยู่ที่เมืองลับแล
ตรงนี้เป็นประตูทางเข้าออก
คุณลุงทุกคนลุงยืนตรงนี้นะ ทำไมมองไม่เห็นวะแป๊บนึงนะ
ทางเข้าออกเมืองลับแล
เฮ้ย
เอ็งมานั่งกลางทางเดี๋ยวก็หลงเข้าไปดอก
หนูไม่ได้หนูอ๋อตรงนี้เป็นทางเข้าออกเมืองลับแลเหรอคะ
ใช่
หนูต้องขอโทษด้วยนะคะเดี๋ยวก่อนนะคะลุงคุณลุงมั่นใจใช่ไหมคะว่าเป็นคนลับแลพอดีหนูตกใจเล็กน้อยมัน รูปคุณลุงไม่เข้ากล้องหนูอะค่ะแต่ว่าหนูเห็นมองเห็นลุงนะคะแต่ว่ามันไม่เข้าสิ่งนี้ค่ะ
ข้าไม่ปรากฏให้เห็น
คุณลุงแก่มากเลยนะทุกคน แล้วคุณลุงมากับใครคะหนูได้ยินเสียงเหมือนคนคุยกันตั้งนานแล้วค่ะ
มากันตั้งหลายคนตรงนี้
ทำไมหนูเห็นคุณลุงแค่คนเดียวเหรอคะ ลุงใส่เหมือนเป็นกระโจงกระเบนเหมือนชุดไทยนะ
กลับไปได้แล้ว
อะไรนะคะ
กลับไปเดี๋ยวเจ้าจะกลับไม่ได้
ทำไมเหรอคะ
นี้อาถรรพ์มันแรง
อาถรรพ์มันแรง ตรงนี้เหรอคะ
แล้ว
ทำไมคุณลุงถึงว่าอย่างนั้นเหรอคะ
เป็นประตูระวัง พี่ข้ากับพี่เจ้า มานั่งดูเจ้าออกไม่ได้นะ ข้าขอเตือนไว้ก่อน
ระวังจะออกไม่ได้นะขอเตือนไว้ก่อน แล้ว หนูอ่ะเคยมาที่นี่ครั้งหนึ่งทำไมครั้งที่แล้วหนูไม่เคยเห็น ท่านลุงคะหรือว่าไม่เคยเห็นใครมาเดินแถวนี้ แล้วก็อย่าบอกนะคะว่าหนูเคยเจอเด็กคนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่งมานั่งที่เนี่ยค่ะที่เขาบอกว่าเขามีแม่ชื่อดวงฤดีเขาเป็นเด็ก อย่าบอกนะคะว่าเด็กคนนั้นก็เป็นคนลับแลเหมือนกัน
เจ้าจะเอาตรงไหนอยู่ตั้งหลายคนข้าจะได้รู้จักไหม
หนูก็ เอาเป็นว่าเดี๋ยว หนูจะ กลับแล้วค่ะเดี๋ยวหนูจะเดินทางกลับแล้ว
รีบกลับให้ไว
แล้
เดี๋ยวเจ้าจะไม่ได้กลับ
วทำไมคุณลุงถึงมาเดินมาที่นี่เหรอคะ
เห็นเจ้า นั่งอยู่คนเดียว กลัวอะไรบางอย่าง ไม่ต้องหามองข้าไม่ออกไม่เห็นหรอก
คือหนูอะมองเห็นลุงค่ะหนูเห็นว่าลุงอะยืนอยู่แต่หนูงงว่าทำไมลุงไม่ให้กล้องเห็นด้วยล่ะคะลุงต้องให้คนอื่นเห็นด้วยสิคะ ถ้าลุงเป็นมนุษย์จริงๆอะ
กลับไป กลับไป ตอนนี้จะไม่ได้กลับ
กลับไปก่อนที่จะไม่ได้กลับ
นี่มันน่ากลัว
โอเคค่ะลุง หนูขอให้ลุงปรากฏตัวให้กล้องเห็นได้ไหมคะ คนดูละแวกที่อ๋อมอยู่นะ ลุงยืนอยู่ตรงเนี้ยพี่ คืออ๋อมยืนอยู่คนเดียวเนี่ยแล้วเสียงลุงอะเข้ากล้องอ๋อมมาเห็นลุงแต่ว่าพี่ FC ไม่เห็นลุงอะ ทำไมมันกล้องมันไม่จับโอเคค่ะลุงงั้นหนูขอตัวเดินทางกลับแล้วค่ะลุงลุงเป็นคน ลับแล คนบังบดใช่ไหมคะ แล้วหนูจะเชื่อได้ยังไงคะลุง ถ้าว่าลุงไม่ใช่ผีอะ ลุงอยากได้ส่วนบุญไหม หนูจะทำบุญไปให้ ไปแล้วนะ ไปแล้ว คุณลุงยืนอยู่ตรงนี้แหละเนี่ยทุกคนตรงหินนี่แหละ มาคนเดียวนะแล้วเขาบอกว่าเขาอะ ปรากฏตัวให้ออมเห็นแค่คนเดียว คนอื่นน่ะก็อยู่กับข้างๆเขานั่นแหละเขาว่าอย่างนี้แล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ให้ใครเห็นง่ายๆหรอกเขาบอกว่าเขาเป็นคนบังบดเขาบอกอย่างนี้ เขาก็บอกว่าเอ็งอย่ามาทำอะไรเอ็งมาทำอะไรตรงนี้คนเดียวระวังเอ็งหลงเข้าไปในเมืองของข้านะแล้วเอ็งจะออกไม่ได้ ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะแต่ตอนนี้ขอตัว ขอทางเดินไปก่อนนะทุกคน เดี๋ยวผมจะเล่าให้พี่ FC ฟังอีกทีนึงนะตกใจมาก ทำไมทุกคนไม่เห็นอ่ะออมอยากลงคลิปเนี้ย คนเดี๋ยว ออมจะต้องปิดกล้องแล้วเล่าให้พี่ FC ฟังใหม่อีกรอบนึงนะ กี้ออมลุกออกมาจากจุดที่ออมนั่งอยู่นะพี่ๆ เป็นคุณลุงใส่โจงกระเบน สีออกทองทอง โจงกระเบนนะ แบบ เหมือนพวกขุนอะไรวะ พวกไอ อะไรนะ สมัยตามรัชกาลที่ 5ที่6อะทุกคนที่แบบใส่ชุดอย่างนั้นเลยอะท่านขุนท่านหลวงอะแล้วก็ใส่เป็นเสื้อสีขาวอะทุกคนไม่ได้แต่งตัวเหมือนพวกท่านผู้นำหรือว่าแต่งตัวเหมือนองครักษ์อะไรนั่นเลยอะทุกคน แต่งตัวเป็นชุดไทยเลยเป็นชุดไทยอะ แล้วก็บอกว่าลุงเนี่ยแก่แล้วคุณลุงหัวงอกแล้วเป็นลุงใส่ ผมสั้นๆนะทุกคน ไม่ได้ใส่แว่นตาแต่ว่าแก่แล้วเดินหลังค่อมมาแล้วแล้วก็มีไม้เท้าถือมาอันนึง แล้วก็ระหว่างที่อ๋อม นั่งอยู่เนี่ยท่านก็เดินออกมาแล้วก็บอกว่า กลับไปไอ้หนูมานั่งทำอะไรตรงนี้ แล้วออมก็ตกใจนะว่ามาได้ยังไง แล้วออมก็เปิดกล้องทันที แต่ตอนจังหวะที่เปิดกล้องเนี่ย ออมยิ่งตกใจเข้าไปอีกว่าทำไมกล้องไม่จับภาพ ออมเคยเจอเหตุการณ์นี้กับเมืองบางบทขึ้นมาแล้วนะครั้งหนึ่งออมเคยเจออดีตผู้นำครั้งหนึ่ง ไอผู้นำเมืองลับแลครั้งหนึ่งนะ ว่ากล้องไม่จับภาพอ่ะเป็นผู้นำ แต่ไม่รู้ว่าคนเดียวกันหรือเปล่านะคะที่เป็นบ้านะทุกคนที่ออมเคยไม่รู้ว่าพี่ๆต้องไปย้อนดูคลิปหนึ่งนะที่ว่ากล้องไม่จับภาพเนี่ยหลายครั้งแล้วที่ออมมาเจอเนี่ยออมเคยถ่ายแต่เคยหนึ่งครั้งหนึ่ง ที่ลงคลิปนะ ออมไม่รู้ว่าเป็นผีหรือเปล่านะทุกคนถ้าเป็นผีก็จะเดี๋ยวต้องกลับไปทำบุญให้แต่ว่าเราก็ไม่แน่ไม่นอนเนาะแบบโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะทุกคนเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเป็นใครเนาะ แต่เขาบอกนะว่าเขาเป็นคนลับแลแล้วเนี่ยมันเป็น ที่ของเขามันเป็นที่ของเขาเนี่ยระวังนะเดี๋ยวเดินผิด เข้าไปเนี่ยเดี๋ยวจะกลับออกมาไม่ได้นะไอ้หนู ลุงแบบเขาบอกว่าลุงมาเตือนไว้ก่อนอะไรแบบนี้ทุกคน ตกใจมากๆเลยแล้วตรงนั้นนะออมคิดว่านะที่ว่ามีออมเจอน้องคนหนึ่งที่มาที่เนี่ยแล้วแบบ เหมือนกับ อ้างตัวว่าเป็นลูกชายของดวงฤดีนะออมว่าน้องคนนี้ก็น่าจะเป็น คนลับแลคิดว่านะแล้วมานั่งตรงเนี้ย แล้วคนลับข้างในน่าจะมีคนชื่อดวงฤดีชื่อเหมือนแม่เขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยออมคิดว่าน่าเป็นคนลับแลไม่น่าจะดวงฤดีคนเดียวกันแน่นอนนะไม่งั้นเดี๋ยวออม จะไปเดินทางไปหาดวงฤดีแล้วก็ไปถามความจริงกับนางอีกทีก็แล้วกันทุกคน แล้วก็เหตุการณ์นี้ทำให้ออมเนี่ยตกใจจนทำอะไรไม่ถูกเลยนะ ก็อยากจะบอก UFC ว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะใครไม่เจอกับตัวนี่คือจะไม่รู้เลยว่ามันมีจริงหรือไม่มีจริงนะของแบบนี้นะทุกคนออมก็ไม่คิดว่าจะมาเจอกับตัวเองนะ แล้วคุณลุงท่านเนี่ยแล้วคุณลุงบอกว่า ก่อนหน้านี้ก่อนที่ออมจะเปิดกล้องเนี่ยออมได้ยินเสียงคนเดินคุยกันเสียงเพลงเสียงอะไรไม่รู้นะแบบเสียงเหมือนเพลงบรรเลงอะไรสักเหมือนมีงานเหมือนอะไรอะออมก็เลยรีบเปิดกล้องเลยแล้วคุณลุงก็มาปรากฏตัวให้เห็นแล้วตอนก่อนคุณลุงจะไปคุณลุงก็บอกว่ากลับได้แล้วหนู หรือเองจะไปเมืองลับแลกับข้าล่ะ เขาพูดอย่างเงี้ย แล้วออมก็ว่าอ๋อไม่ได้ไป ไม่รู้ว่าพี่ๆ FC จะได้ยินเสียงด้วยหรือเปล่าเนี่ยปัญหาเดี๋ยวออมต้องย้อนกลับไปฟังอีกทีแล้วก็ย้อนกลับไปดูอีกทีหนึ่งในคลิปนี้เนาะเพราะว่าบางทีเนี่ยออมเองเนี่ยก็ไม่รู้ว่าทั้งเสียงทั้งรูปเนี่ยจะเข้าไปในเครื่องด้วยหรือเปล่าเนาะมันหลายเหตุการณ์มากที่เคยไปเจอที่แบบว่ารูปก็เข้าแต่ว่าเสียงไม่เข้าก็มีหรือว่าเสียงเข้าแต่ไม่มีรูปก็มีหรือว่าบางทีเดินป่าได้ยินเสียงแปลกแปลกอย่างเงี้ยที่ออมไม่ได้ยินแต่ทุกคนได้ยินก็มีนะ มันเป็นความเขาเรียกว่า ที่น่าลึกลับอยู่นะเป็นสิ่งที่ไม่คิดว่า จะมาเจอกับตัวเองนะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันทุกคนเลยนะคะทุกคนเดี๋ยววันนี้ออมจะอาจจะไม่ได้เข้าป่าต่อแล้วเดี๋ยวออมต้องกลับบ้านแล้วทุกคนเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็ไม่รู้จะไปเล่าให้ใครฟังนะทุกคนใครเล่าไปใครก็ไม่เชื่อหลักฐานก็ไม่มีอ่ะเนี่ยทุกคนจริงๆไหมเชื่อไหม เนี่ยเดี๋ยวคลิปนี้จะต้องลงให้ VFC ได้ดูกันแหละว่า มีคนเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนอ๋อมบ้างไหมคอมเมนต์บอกอ๋อมหน่อยหรือว่าทุกคนมีความคิดเห็นว่ายังไงแต่อ๋อมก็ไม่ได้ปัก เชื่อใจว่าเขาเป็นคนลับแลคนบางบทอะไรนั่นนะแล้วอ๋อมก็ไม่ได้คิดว่าเขา เป็นผีหรืออะไรอย่างเงี้ยหรอกแต่ก็แบบอยากถามความคิดเห็นกับทุกคนก่อนเนาะว่าแต่ทางที่ดีนะเขาเตือนว่าให้เราออกจากที่นั่นนะเราก็ต้องควรรีบออกมาก่อนเนาะเพราะว่าถ้าเราไปดื้อด้านนั่งอยู่หาความจริงพิสูจน์ความจริงอยู่ที่นั่นก็เป็นอันตรายได้เหมือนกับที่เขามาเตือนเนาะเรา ทำคลิปเราไม่ลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในป่านะทุกคนเราทำคลิปเราก็ต้องใช้สมองนิดนึงนะว่าเขาพูดขนาดนี้แล้วเราจะอยู่ทำไมนะไป อันนี้คือออกมาจากจุดตรงนู้นแล้วนะทุกคนถึงมานั่งเนี่ยตรงนี้ถึงทางออกที่จะกลับบ้านละไปคนไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ก็ฝากคลิปนี้ไว้ให้พี่ๆ FC เนี่ยเป็นอุทาหรณ์ไว้ให้พี่ๆ FC ด้วยแล้วก็ใครที่มีความรู้ทางด้านเนี้ยฝากคอมเมนต์บอกออมหน่อยนะเผื่อออมจะเอาไป ต่อยอดในการทำคลิปได้นะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วย คลิปนี้มันอาจจะไม่ได้เจอจังๆแต่มันได้ยินเสียงอะทุกคน ก็ โปรดใช้วิจารณญาณรับชมกันเยอะๆไป เดี๋ยว ออมขอตัวเดินทางกลับก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ